ซีทุกท่านนะคะ
ครับ
แล้วก็สวัสดีลูกนิวพารวย
ครับ
น้องพารวยด้วยนะจ๊ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณแม่ก็วันนี้นะครับผมจะโทรสัมภาษณ์คุณแม่แนวทางของคุณแม่โค้งสุดท้ายนะครับผมอืมหลังจากที่ได้ปล่อยชุดต่องวดมานี่ฝันดีไหมครับคุณแม่
แม่ฝันแม่ได้นอนประมาณตีห้านะจ๊ะ
โอ้
ฝันว่า
ครับ
มีผู้หญิงผู้ชายเอาเงินมายัดใส่มือแม่แบงค์ร้อยแต่ ส่วนมากจะเป็นแบงค์ห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อย
ใช่จ้ะแล้วก็แม่น่ะดีใจมากร้องไห้สะอึกสะอื้นก้มกราบพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ร้องไห้สะอึกสะอื้นจนสะดุ้ง
อ๋อ ครับ
ตื่นมาน้ำตาไหลมาเหมือนเรื่องจริงหรือเหมือนเหมือนแบบเหมือนความจริงเลยนะจ๊ะลูก
อ๋อครับครับครับ ได้เยอะไหมครับแม่แบงค์ห้าร้อยที่ เอฟ ซี เอามาให้ครับแม่
เยอะเยอะมากเต็มมือเลย
อ๋อครับ ฝันฝันตั้งแต่คืนไหนครับแม่
ฝันเมื่อตีห้านี่นะจ๊ะได้นอนตอนตีห้าเพราะว่าแม่ป่วยติดเตียงปวด ปลุกตลอด
อ๋อ ครับครับ โอ้ฝันค่อนจะแจ้งแล้วใช่ไหมครับแม่
จ้ะ จ้าสว่างแล้วตีห้านะจ๊ะลูก
อ๋อ ครับครับ ส่วนตัวนี่คุณแม่คิดว่าปู่ท่านนี่ มาให้แนวทางตัวเลขหรือเปล่าครับหรือว่าฝันอย่างนี้เป็นเพราะว่าอะไรครับแม่
ฝันแบบนี้แม่ก็ไม่ไม่เคยฝันเกี่ยวกับเรื่องเงินแบบนี้นะถ้าแม่ถ้าหวยเข้าจะฝันเห็นปลาเห็นอะไรแบบนี้นะลูก
อ๋อครับ
แต่แม่มาเห็นที่ขาโต๊ะ เจ็ดเก้าถ้าไม่เจ็ดก็หนึ่งนะ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้านี่เลยจ้ะสามเก้านี่เลยจ้ะ
อ๋อ ครับ ครับครับ
แต่อย่าลืมศูนย์ห้าด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ ครับ อ๋อมันมันก็เป็นเลขตัวเดิมกับเลขธูปที่แม่ให้มาต่องวดนะครับ
จ้าก็ก็ตัดหน้าตัดหลังนะจ๊ะตัดเอานะเลขธูปหมุนเอานะจ๊ะ
อ๋อ ครับครับครับ
แต่เห็นกับขาโต๊ะนะมันเป็นเหมือนเลขเจ็ดไม่เลขเจ็ดก็เลขหนึ่งแต่เลขเก้าอ่ะชัด เจ็ดกับหนึ่งมันมันมันตัวเดียวกันเนาะลูกเนาะ
อ๋อ ครับครับ ก็คือเลขมันตรงกันกับ
อยู่ในเลขธูปนั่นแหละจ้ะลูกแม่ว่าอยู่ในเลขธูปนั่นแหละแต่ศูนย์ห้าคือเลขปู่แปดโศกงวดที่แล้วนะ
ครับครับ อ๋อ อืมครับแม่
ก็ขึ้นอยู่อย่างนั้นเลยศูนย์ห้าก็เห็นชัดเหมือนเดิมอย่างนี้นะที่ปู่เห็นตาเห็นนั่นนะจ๊ะ
อ๋อครับ
ที่แม่ไว้กับปู่แปดโศกนั่นแหละจ้ะ
ครับครับ
แต่วันพระแม่จุดธูป กับปู่แปดโศกที่ว่าแม่ไหว้ผลไม้เก้าอย่างนะจ๊ะแม่ก็ขอจุดธูปที่ปู่แปดโศกได้แปดแปดศูนย์
อ๋อ ครับ ครับ
เลขเยอะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะลูกเนาะ
อืมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไรหรอกแม่
แปดแปดศูนย์เราก็ตัดแปดศูนย์แปดแปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะ
อ๋อครับครับ
อย่างนี้นะจ๊ะ
ก็คือ
แล้วแต่ดวงนะลูกเนาะ
ครับครับผม ก็คืออันล่าสุดนี่โค้งสุดท้ายเลยคุณแม่จุดธูปขอปู่แปดศอกได้แปดแปดศูนย์ใช่ไหมครับแม่
ใช่จ้ะแล้วก็ศูนย์ห้าเลขที่อยู่กับปู่หินที่แม่เคยได้โชคด้วยนะจ๊ะ
อ๋อครับผม ส่วนปู่ดำนี่ท่านได้มาบอกอะไรเพิ่มเติมหลังจาก ต้นต่อช่วงต่องวดไหมครับแม่
ไม่ได้บอกนะลูกแต่แม่ฝันแม่ฝันเมื่อสองคืนที่แล้วฝันว่าแม่ ไม่รู้ไปไหนไปเห็นเขาชั่งปลาขาย
อ๋อครับ
ชั่งปลาขาย แล้วก็มีเด็กน้อยด้วยเดินตามแม่นะ
ครับครับ
นั่นแหละสองคืนที่แล้วแล้วก็แม่เดินไปอีกไปเห็นสระน้ำว่าคนน่ะเขากำลังจะวิทปลาจับปลาแต่น้ำมันเยอะปลาเต็มสระเลยคือฝันอย่างนั้น
อ๋อ ครับครับ
แม่ว่าเลขแม่เข้าหรือยังไงแม่ก็เนาะอยากให้เข้าอยากให้ออกทุกงวดนะลูก
อ๋อ ครับครับอยากให้ออก เอฟ ซี จะได้มีโชคมีลาภเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่จ้ะ
อืมก็คือว่าคุณแม่พูดว่าถ้าลัทธิของคุณแม่นี้ถ้าฝันว่าได้เห็นปลาเนี่ยส่วนใหญ่เลขจะถูกใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ได้จากก็ช่างแต่ให้ได้เห็นปลา
อ๋อครับ
แต่ไม่รู้จะมาตัวไหนเนาะลูกเนาะ
ครับครับ
อย่างนี้เนี่ยจ้ะแม่ก็ แต่ที่แม่ชอบนะเลขที่แม่ชอบคือหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าศูนย์ห้านี่เลยจ้ะ
อืมหนึ่งเก้า
แล้วก็สามเก้าใช่
ครับครับครับ อืมก็คือชอบเลขธูปใช่ไหมแม่เจ็ดสามเก้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะก็ตัดเล่นเอาด้วยนะลูกนะ
ครับ อันที่ว่าคุณแม่ฝันเห็นปลาเนี่ยที่ว่าเดินเห็นเด็กแล้วไปเห็นปลาเนี่ยฝันกี่คืนครับคุณแม่
ฝันคืนเดียว
อืมครับ
ใช่จ้ะสองคืนที่แล้วแล้วก็มาฝันว่ามีพ่อแม่เอาเงินมายัดใส่มือให้แบงค์แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยเต็มมือเลย
อืมครับผม
ส่วนมากจะเป็นแบงค์ห้าร้อยหรือจะศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะหรือยังไงเนาะ
ครับ เนาะไม่แน่อาจมันตีได้สองอย่างนะแม่ถ้าไม่เลขของคุณแม่เข้าแล้วก็เป็นเขาให้ศูนย์ห้าห้าศูนย์
จ้ะ ก็นั่นแหละลูกคือมาย้ำหรือเปล่าเนาะ
ครับแต่ว่าส่วนตัวนี่แอดมินคิดว่า ไม่แน่แนวทางที่คุณแม่ให้มาอาจจะถูกแล้วเพราะว่ามีคนเอาเงินมาให้อย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ใช่ลูกแม่น่ะ ฝันจนสะดุ้งน่ะร้องไห้แบบกราบด้วยนะก้มกราบนะ ก้มกราบพ่อแม่ที่เอาเงินมายัดใส่มือให้อ่ะก้มกราบด้วยด้วยความดีใจร้องสะอึกสะอื้นน้ำตาไหลพรากตื่นขึ้นมาน้ำตาไหลมาน่ะ
อืม อืมครับ
เหมือนเรื่องจริงน่ะ
ครับครับ อืมไม่แน่อันงวดนี้อาจจะมีเรื่องดีหรือว่ามีโชคมีลาภก็ได้แม่อาจจะได้มีคนเอามาให้จริงๆก็ได้ครับแม่งวดนี้
สาธุนะลูกเนาะให้เข้าทุกงวดปรารถนาอธิษฐานลูกเอ้ย
ครับ ครับ แต่ว่าส่วนตัวนี่ที่คุณแม่เน้นที่สุดนี่ก็คือว่าเอาเลขตัวตั้งแต่ต่องวดเนาะแม่เนาะ
ใช่จ้ะ
อืมก็คือ
แต่ก็รักศูนย์ห้าด้วยนะลูกศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่
อืมครับครับ
เลขอยู่ที่ปู่หิน
ครับ
ที่ตั้งอยู่ปู่แปดศอกนะจ๊ะ
โอ้ครับ คือเลขธูปมีเจ็ดสามเก้ากับแปดแปดศูนย์
จ้า
แต่ว่าคุณแม่นี่ชอบเจ็ดสามเก้าใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อืมแล้วก็สองตัวนี้มีหนึ่งเก้ากับห้าศูนย์อย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ใช่จ้ะหนึ่งเก้ากับห้าศูนย์เจ็ดเก้านี่
ครับครับครับ เพราะว่า แนวทางนี้มันก็คล้องจองกันเนาะแม่เนาะ อย่างเลขธูปนี่เจ็ดสามเก้าแม่ก็ไปเห็นที่ขาโต๊ะอีกใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะถ้าไม่ถ้าไม่เลขเจ็ดก็เลขหนึ่งแล้วก็มาเลขสามอย่างนี้น่ะมันวนกันจากไอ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 เลขเลขตัวก่อนน่ะมันวนกันอยู่สามตัว
อืมครับ
แต่ว่าเลขเจ็ด ก็มันเหมือนกับเลขหนึ่งแล้วก็มามี มียักษ์แล้วก็มามีสามเหมือนเหมือนปริศนาให้แม่น่ะลูก
อืมครับ แต่ว่า ส่วนตัวนี่คิดว่าตัวนี้เข้าแล้วแม่เจ็ดสามเก้านี่ครับ
แต่แต่สองตัวก็ตัดด้วยนะลูกนะ
ครับครับครับ
มันอยู่ในนี่แหละอย่าลืมหนึ่งเก้าด้วยนะ
ครับครับ
เจ็ดเก้ามีสามเก้านี่
ครับ
นี่แหละที่แม่แบบเห็นจากขาโต๊ะอ่ะ
อืมก็
มันเป็นเลขสองตัวแต่ว่าตะบะเป็นเจ็ดเป็นหนึ่งเป็นสามมียักษ์มามีหางอย่างนี้นะลูก
อ๋อครับ
มันปริศนาให้นะไม่เหมือนเลขพวกศูนย์หกงวดก่อนเลย
ครับครับ
จ้ะแต่มันอยู่ในในในเลขธูปที่แม่ปล่อยไปนั่นแหละที่จุด
ครับ
กับปู่
ก็คือว่า
ปู่องค์ดำนี่แหละจ้ะ
ครับเจ็ดเจ็ดสามเก้านี่ให้ตัดเล่นด้วยใช่ไหมครับแม่
จ้าตัดเล่นเลยลูก
อืมครับโอเคเนาะก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องนะครับผมขอบคุณคุณแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้า
แนวทางของแม่ครูลัดดาโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพิ่มมาเป็นเลขธูปแปดแปดศูนย์นะครับเป็นโค้งสุดท้ายเนาะนะครับก็ให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ